สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆห้องทับทิมที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เด็กๆมองเห็นไหมเอ่ย วันนี้ครูลดามีกิจกรรมการปั้นมาให้เด็กๆด้วยนะ มองเห็นไหมคะ เด็กๆได้ดินน้ำมันไปทุกๆคนแล้วนะลูก เด็กๆมองเห็นหรือเปล่า คุณครูโชว์ดินน้ำมันสีอะไรเอ่ย เห็นไหมคะ นี่ก็คือสีแดงใช่ไหมคะ แล้วต่อมาสีอะไรคะ สีน้ำเงินเห็นไหมคะ อ่า ต่อไปสีอะไรเอ่ย สีเขียวใช่ไหมคะ ต่อไปสีอะไรนะ สีเหลืองใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆพร้อมหรือยังคะ อยากเห็นหรือยังว่าคุณครูจะปั้นดินน้ำมันเป็นรูปร่าง เป็นรูปอะไรเอ่ย อ่า อันดับแรกเลยนะ ก็จะปั้นเป็น เส้นยาวๆเลย เด็กๆเอาดินน้ำมันมาแบบนี้ได้ด้วยนะ เด็กๆก็ขยำขยำได้นะลูก เพราะว่าจะได้ฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็กของเด็กๆด้วยนะคะ อ่า ขยำเสร็จแล้วทำยังไงนะ แบบนี้ก็ได้ เห็นไหมคะ เอามือมาประกบกันแบบนี้เลย อ่า แล้วก็คลึงกับแผ่นที่คุณครูให้นะ เด็กๆคลึงอย่างนี้ได้ แล้วก็จะออกมาเป็นเส้นยาวๆเลยนะคะ อ่า เด็กๆมองเห็นไหมคะ ยาวหรือยัง ยาวหรือยัง เห็นไหมคะลูก ยาวหรือยังคะ อ่า เห็นหรือเปล่า เป็นเส้นยาวๆ ยังไม่ยาวใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถทำให้ยาวๆได้นะ ยาวกว่าของคุณลดาได้นะคะ อ่า ยาวออกมานิดนึง เห็นไหมคะลูก อ่า ต่อไปเราจะมาตั้งปั้นเป็นวงกลมกันเลยนะ อ่า เด็กๆ อ่า คุณลดาจะเอาสีเหลืองนะคะ แบบนี้ได้เลย เห็นไหมคะลูก เห็นไหมคะ กลมหรือยังคะ อ่า กลมแล้วใช่ไหมเอ่ย เห็นไหมคะ วงกลมขนาดกลาง คุณลดามีขนาดใหญ่ให้เด็กๆด้วยนะ ว้าว เห็นไหมคะ อ่า แล้วก็มีขนาด จิ๋วด้วย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เด็กๆมองเห็นไหมคะ อ่า สีแดงขนาดจิ๋ว สีเหลืองขนาดกลาง สีแดงนี้ก็ใหญ่มากเลย เห็นไหมคะ อ่า แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแบนๆ อ่า เด็กๆสามารถดึงอย่างนี้ได้เลยเพื่อฝึกกล้ามเนื้อมือเด็กๆด้วยแล้วก็ขยำขยำแบบนี้ได้นะคะแล้วก็เอามาใส่มือแบบนี้ได้เลยเห็นไหมคะ อ่า แล้วเด็กๆก็เอาวางที่แผ่นรองเห็นไหมคะลูกเอามือกดเข้าไปมือเดียวก็ได้นะสองมือก็ได้นะลูกนะกดเข้าไปแรงๆเลยอ่าเห็นไหมคะแบนหรือยังคะแบบนี้ได้นะคะ อ่าเด็กๆมาดูกันแบนหรือยัง อ่า เห็นไหมคะ แบนหรือยังคะอ่าถ้าแบนแล้วเห็นไหมคะครูระดาก็จะปั้นออกมาเป็นรูปต่างๆเอามาประกอบกันก็จะเป็นรูปต่างๆมองเห็นไหมลูกเห็นไหมคะมีทั้งรูปคนมีทั้งรูปดอกไม้ มีทั้งรูปเป็ดมีทั้งรูปผลไม้เห็นไหมคะอ่า ครูระดาก็จะฝากเด็กๆถ้าเด็กๆปั้นแล้วเด็กๆส่งเป็นการบ้านมาให้คุณครูดูด้วยนะ ว่าเด็กๆปั้นเป็นรูปอะไรนะคะวันนี้ครูระดาก็จะฝากเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ